หนึ่ง สอง สาม
เอาขึ้นเงียบซะเนาะบัดนี้
พี่อ้วนมันมาทางพี่พี่นี่ อ้วน เนี่ยทางเนี้ยเนี่ย เนี่ยอวดยาวมาถึงนี่เลยนี่
ขามันสั่น มันผืนเดียวมันลากยากคันสองผืน
ก็ได้อยู่
เนาะเนาะ เปล่าเลย อืม ต้อง
นี่ละไม่ได้เลยนะเอ้ย เอ้ย
เอิร์ธฝั่งไม้ไผ่ด้านซ้ายมือเอิร์ธอ่ะไม้ไผ่ข้างหน้านี่เมื่อกี้ปลาช่อนมันออก
ใกล้ๆวัดหา
นั่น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  เออเข้ามุมนั้นเลยเข้ามุมโอ้ โอ้โอ้โอ้
ไปแล้ว
อู้หลังเอิร์ธเลย
เดี๋ยวน้ำลาย
โอ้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 
น่ะ
โอ้ย
โอ้อันนี้อยู่ข้างหลังคุณ
ใหญ่อยู่
เราเยี่ยกันเลย
โอ้ <laughs> ฮิวฮิวฮิว อ่ะล้างตูดล้างตูด <laughs> ใส่ดังแม่ในหมักดูเด็ด
อืม
โอ้ใส่ทุ่มเอาเจ็ดครั้งนะ
โอ้
โอ้ยกระตุ้นทุ่มไม่ไกลเนาะ เกียนได้ไกลทุ่มนอน
ดูข้างหลังนะมันจะดิ้นดิ้นอยู่เมื่อกี้นิดนึงขวามือนะค่ะ ใช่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 แถวนั้นแหละค่ะ นาน <laughs>
ตาตา เอาปลาคอไม่เคยกิน
เอิร์ธ <laughs> ดูหน้าตาเจ้าของช่องนะคะ <laughs> สบายสบาย Channel
ไม่สบายเลย
ตอนนี้เริ่มจะไม่สบายและหนูนาพาเพลิน
อุ้ยเล็บดำ เหยียบเด้อเหยียบหอยเด้อ
นี่บรรยากาศบ้านๆเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ใครอยู่กรุงเทพคิดถึงบรรยากาศบ้านเรา
ขึ้นนี่
นี่คือความสุขที่แท้จริงเนาะพี่น้องเนาะ
เว้ยลึกแน่
ป่าบ้านๆเรา บรรยากาศ ยามเย็น แบบนี้ หาไม่ได้